สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ พามาชมผลงาน HK เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ ตัวนี้อายุ ยี่สิบ วันนะครับ เกิดจากแม่ชาโลเล่นะครับนี่ สะดือก็อาจจะบวมหน่อยครับ ได้เป็นเพศผู้ครับ ดู โครงสร้างเนื้อก็ได้มาจากแม่นะครับนี่ เป็นสีครีมเลยครับดู นุ่นแม่ครับ ลูกชาย HK อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้ากับแม่ชาโลเล่ครับ ดูครับ ได้พลังน้ำนมจากแม่นะครับนี่ดู เดิน ดูครับ แข้งขาเส้นหลัง เชื่องมากครับ ดูแผ่นหลังครับ หยุด หยุด นี่ครับ นอนแม่ครับ อืม หนูเป็นหลังครับ กว้างมากครับนี่ ดู จะเล่บวกบามั่น เชื่องซะด้วย อืม ดูบั้นท้าย เนื้อครับดู แม่ก็นิสัยดีด้วยครับ แม่น้ำนมดีนะครับนี่ เนื้อของแม่โครงสร้างจากพ่อ กระดูกแข้งขาดูออกมาดีครับนี่ ท่านใดที่มีลูก HK อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะครับนี่ ก็ออกเริ่มออกผลงานมาเยอะแล้วนะครับนี่ เสียดายครับได้เป็นเพศผู้ครับถ้าเป็นเพศเมียนี่ก็สามารถพัฒนาต่อยอดได้ครับ น้ำนมแม่ สายชาโลเล่บวกบาร์มัน แม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ดูผลงาน พ่อพันธุ์ในแต่ละตัวครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ